ขออนุญาตใส่หมวกแป๊บหนึ่งนะคะ เสี่ยโบ๊ทว่าค่ะพี่น้อง เป็นคนที่ไม่ชอบใส่อะไรแบบนี้อะ มันเคี่ยงไหมคะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ <laughs> โอ้ เอาคันใหม่มาเลยพี่น้อง เสี่ยยาวมาถึงแล้วค่ะ เพิ่นเอารถคันใหม่มา เดี๋ยวไม่ใส่ดีกว่า เดี๋ยวไม่เห็นความสวย เอาเก็บไว้ก่อน อยู่นี่นะจ๊ะ ไป เราไปหาพี่ซุปเปอร์ยาวดีกว่า เดี๋ยวพาไปหาดัมซิ่งซุปเปอร์ยาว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  นี่ค่ะ อ่ะ ดูแค่นี้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราพาไปหาดัมซิ่งซุปเปอร์ยาวจักหน่อย แม่นบ่ แม่นรถเราบ่ เอ้า บ่แม่น สวัสดีค่ะ <laughs> ฮ้อน ฮ้อน อ่ะ แม่นบ่เสี่ยน็อต แม่นบ่ ผู้ใด อ้าว สวัสดีค่ะ ไม่ นึกว่าอ้ายเพิ่นมาเมืองงานมาหยังหั่นนะก็เลย สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ เป็นไดเสี่ย อยู่ดีสำบายบ่ค่ะ
แว่นตาไอ้นั่นนะแก แว่นตาไหม
เอาแฟนนึกว่าอั่นรถเสี่ยยาว
โอ้ แม่น
โอ้ กะว่าอยู่คือบ่เห็นป้ายแดงซะเด้ เออ ไปเข้าฮ่มก่อนค่ะ
งานหมูตัวนี้ งานหมูงานปากบ่ออก
มันปากไม่ออกเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่ามันแข็ง <laughs> กินยากนิดหน่อยค่ะ งานนี้
มาไปรอกันเป็นแถวเลยแบบนี้
เสี่ยมากับใครจ้ะ
ฮะ
มากับใครคะ
เอานี่ดิ
นั่นน่ะ ผู้ใด
เอฟซีเพิ่นมาเนี่ยนะ
อ๋อ FC
เลยถือโอกาสไปเลย
<laughs> ให้พามาเลย นี่ค่ะ หน้างานของเรา เดี๋ยวจะพาอ้อมไปเบิ่งจารย์ออดค่ะ เออ เออ ไปเลย ผู้กองไปเลย ฮ้อนหลายค่ะ พี่น้องได้ยีหน้ายีตาเนาะค่ะ อ่ะ ไปเฮา นี่ค่ะ แต่ย่าถามว่างานหมูบ่ว่าซั่น ไม่หมูเท่าไหร่ค่ะ <laughs> มันแข็งเป๊กเลยค่ะพี่น้อง คุณพ่อเจ้าของที่นะคะ คุณพ่อบ่ฮ้อนบ่ค่ะ ฮ้อนบ่ <laughs> เออ อีกสักหน่อยก็จะเที่ยงแล้วนะคะ จะเที่ยงแล้ว ก็สิพักกินข้าวค่ะพี่น้อง นี่ แม่น เออ เนี่ยค่ะ การทำงานของทีมงานนี้แต่ละวัน เที่ยงแล้วบ่จอดง่ายบ่ ว่านาออด ยาวๆ มากับ FC นะคะ เห็นรถที่แรกกะว่าแม่นไทพี่น้องทางไหนมา <laughs> อ่ะ โอเคค่ะ ขอตัวไปธุระแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะอัปเดตไปเรื่อยๆ นะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ